โดนครับโดนโดนโดนครับโดนโดนโดน โดนครับโดนโดนโดนครับของใหญ่ครับของใหญ่ โอ้ยใสสวยครับใสสวยครับใสสวย ใสสวยใสสวยใสสวย โอ้ยเอาเอา เอาเอาเอามาครับสุดยอดเอาเอา โอ้โหเอา มาแล้วโอ้ยมาแล้วใสสวยครับ โอ้โหโอ้ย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  โอ้ยเอาเอา ได้ตัวไหมได้ตัวไหมเอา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  โอ้ยโดดออกอีกเอาโอ้โหยังไม่ยอมยังไม่ยอม สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับคนชอบตกปลา channel นะครับ วันนี้ก็พามาซ้ำหมายคลองเชื่อมแม่น้ำเลยนะครับคลองท่าลาดนะครับปลาเข้าดีนะครับ วันนี้ก็ปลาเป้าหมายกับยี่สกกาดำใหญ่นะครับเป็นปลาเป้าหมายเลยถ้าได้ตัวถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับถ้าไม่ได้ตัวก็ถือว่า ไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ ช่วงนี้ปลาเพ่นพ่านดีครับ วันนี้จะตกในระยะ 2.7 นะครับตกเป็น balance แตะ2ตะขอนะ สาย main ก็ 3.5 นะครับสายหน้าก็ 3.0 เลยใหญ่ขึ้นมานิดนึงหวังปลาใหญ่ครับวันนี้ เหยื่อที่ใช้ก็ตัวเดิมนะครับสุดเด็ดสายคลองผ่านชัวร์ไม่กลัวเหงา หรือเรียกสั้นๆว่ากินดะครับกินทุกปลา ตัวเบ็ดก็เหมือนเดิมนะครับเบอร์1 1ตัวเบอร์ 0.8 1ตัวนะครับ วันนี้ก็มาเช้าเลยนะครับ8 โมงกว่าๆครับ ยังไงก็มาติดตามชมนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะมีสัตว์ประหลาดเข้ามาเยือนบ้างไหมหรือจะเป็นยังไง ติดตามชมกันครับ ช่วงนี้ปลาใหญ่เพ่นพ่านนะครับ ฝนลงนะครับฝนลงน้ำใหม่ๆปลาใหญ่เพ่นพ่านนะครับ ตรงไหนกินก็ต้องรีบตกรีบซ้ำนะครับ <laughs> เพื่อจะมีคลิปให้นานาชมกันนะครับ ของใหญ่แล้วครับกินแบบนี้ โอ้ยว้าวครับว้าว โอ้ยเอาไหมเอาไหมเอาไหม โดนเปล่าไม่โดนอีกเอาปลาอะไรวะ โอ้ยหลายทีแล้วครับ หลายทีแล้ว ตึงครับโดนแล้วครับนี่ครับเจอตัวแล้วปลาอะไรปลาอะไรตั้งนานแล้วโอ้ยโอ้โหหลอกเราโอ้โห โอ้ย <laughs> ตั้งนานครับวัดไม่โดนนี่ครับนี่ครับ กามัง <laughs> แล้วเธอก็มา กามัง เอากามังกับกามังครับ โดนครับแบบเนี้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วมาอะไรใจเย็นแล้วโดนครับนี่ครับนี่ครับไม่ต้องรีบครับกำมังครับมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ตัวสวยครับตัวสวย โอ้ยอย่าวิ่งออกไปไหนมา ตัวสวยครับตัวสวย นี่ครับ ตัวงามๆเลย คุณคืออะไรพวกคุณคืออะไรกินยังไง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 โอ้ยโอ้หลุดอีกครับโอ้โหเอา โอ้กินแบบนี้นี่เองถึงว่าไม่ค่อยติด ปลาอะไรกินวะ โอ้ยถึงจะทิ้งเซฟครับโดนครับโดน โดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนครับโดนโดนโดน โดนแล้ว น่าจะเป็นกาดำนะครับเห็นดำๆนะครับ น่าจะเป็นกาดำแล้ว โดนครับโดนโดนโดนครับโดนโดนโดน โดนครับโดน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  โดนครับโดนโดนโดนครับของใหญ่ครับของใหญ่ สุดท้ายเราก็ได้เจอกันครับตามคาดครับ โอ้ใสสวยครับใสสวยครับใสสวย ใสสวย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 โอ้โหวิ่งครับเข้าป่าเข้าไม้เอา โอ้โห ไม่ยอมเลยครับ โอ้ยเอา ไม่ยอมครับไม่ยอม เอา ยังไม่ยอมครับยังไม่ยอมยังไม่ยอมเอา ใสสวยครับ มองว่าแวบ2 โลถึงไหม ไม่ถึงก็ใกล้เคียงแล้วครับ2 โลน่าจะได้ครับตัวนี้ โอ้ยยังไม่ขึ้นเลยครับพูดก่อนแล้ว โอ้ย สุดยอดเลยครับสุดยอดเอา โอ้โหเอา เดี๋ยวครับใจเย็นครับใจเย็น ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นครับใจเย็น โดนจนได้ครับ โอ้ยังครับยัง เอาละครับโอ้โหลอยแล้วครับเอาแล้วครับโอ้ยยังลอยเลยยังสู้เลยครับลอย มาแล้วโอ้ยมาแล้วใสสวยครับ โอ้โหโอ้ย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  โอ้ยเอา ได้ตัวไหมได้ตัวไหมเอา โอ้ยโดดออกอีกเอาโอ้ยยังไม่ยอมยังไม่ยอม โอ้ยสุดยอด โอ้ยโอเค โอ้ยแล้วเราก็ได้เจอกันครับ สุดท้ายก็ได้เจอกัน เดี๋ยวกันหักครับกันหัก เดี๋ยวกันหัก สายสวยครับสายสวยสายสวย นี่ครับ โอ้โหโอ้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 ดิ้นครับดิ้นครับดิ้นครับได้อยู่ เกือบสองครับตัวนี้สอง เกือบสองครับเกือบสอง นี่ครับ งามๆเลยกาดำ เต็มปากครับนี่ครับ เต็มปากครับกินดะครับอร่อยกินทุกป่า สวยงามครับสวยงาม เบ็ดตัวเดียวนะครับคนชั่วนะครับ นี่ครับตกเบ็ดตัวเดียวนะครับ 0.8 นะครับ โอ้ยสวยงาม งามเลยครับนี่ มาทีเผลอนะครับกาดำนะครับโอ้โหไม่ทันเปิดกล้องนะครับทิ้งเซฟไปแล้วค่อยวิ่งไปเปิดกล้องนะครับโอ้ ไม่เจอช็อตวัดนะครับเลยไม่เห็นช็อตวัดเลยเสียดายเลย กินดะครับกินดะอร่อยทุกเม็ดครับอร่อยทุกเม็ด ตามกันต่อนะครับ น้ำขยับมันๆเลย โดนครับโดนครับขยงแน่เลยดึงไวๆโอ้โหไม่ใช่ครับโอ้ยเกาะเอาละครับนี่แหละครับ เกาะคีบครับโอ้ยเกาะท้องมาเลยเอา เยอะจัดเยอะจัด เกาะท้องมาเลยไส้แตกครับตัวนี้ โดนแน่นอนครับแบบนี้นะปลาอะไรวิ่งแล้ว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 วิ่งวิ่งแล้ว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 โอ้โหกามังครับกามังกามัง วิ่งดีครับโอ้โห ปลาน้ำใหม่ครับ กามัง ไปครับไปครับไปครับโอ้โหไม่โดนเป็นไปได้จังไรโอ้ย ไหลขนาดนี้ไม่โดนอีก กด วัดได้แล้วไม่โดนอีกเอาโอ้ แบบนี้ไม่โดนเลย เข้ามาครับโดนครับโดนครับปลาอะไร โอ้ยตะเพียนหางแดงครับมาอีกแล้ว ตะเพียนหางแดงใหญ่ๆ นี่ครับนี่ครับ เพียนหางแดง สวยๆเลย เดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดนะครับโอ้โห อากาศแบบนี้ยี่สกชอบนะครับน่าจะมาเยือนนะครับ ก็หวังไว้นะครับว่ามันจะมาเยือน แต่ที่แน่ๆอีกามาแล้วครับ <laughs> เห็นเจแรดน้อยมาเยือนแล้วครับเจแรดน้อย โอ้โหไม่โดนเป็นไปได้จังได โอ้โหไม่น่าเชื่อครับ ปลาเป้าหมายมาครับวันนี้ถือว่าสำเร็จแล้วนะครับโอ้ยได้กาดำไปหนึ่งแล้วครับ สำเร็จไปครึ่งนึงแล้วครับ ถ้าเจอยี่สกอีกก็โอเคเลย โดนแล้วครับดูหลุดอีกโอ้โหสวยด้วยโอ้ยอะไรจะปานนั้นหลุดอีกแล้ว สวยๆเลย อันนี้ไม่รอดแน่ มารายงานตัวเลยมึง หมดไหมหมดไหมไม่หมดครับเอาอีกที ทิ้ง ถอนแล้วครับถอนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วนึกว่าจะไม่โดนบ้าอะไรโอ้ยเจมังนี่เองครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับ เอา นี่ครับ กามัง <laughs> พอได้ครับกามังกามัง กินตลอดนะครับกามังช่วงนี้ น่าจะเป็นกะมังเล็กฮะกินลอยๆนะครับ ปึกไหมปึก โดนแล้วครับโดนแล้วครับปึกปึกแล้วครับโดนแล้วครับตัวสวยอยู่ครับตัวนี้ตัวสวยโอ้ยโอ้ยมาแล้วครับ ตัวสวยครับไอ้ผมบอกครับนี่ โอ้ยไอ้ผมครับไอ้ผมไอ้ผม ไอ้ผมครับไอ้ผม แรงอยู่ครับแรงอยู่โอ้ไอ้ผมสวยอยู่ครับสวยสวยอยู่ครับเอ้ยสวยอยู่ครับโอ้โห โอ้ยมันรู้ตัวแล้วครับมันรู้ตัวแล้วครับว่ามันโดนโอ้ยมันรู้ตัวแล้วเอา โอ้ยมันรู้โอ้ยมันรู้ตัวแล้วมันรู้ตัวแล้วโอ้โหแรงครับ ยังไม่เห็นตัวนะครับ โอ้โหแต่แรงครับโอ้โห ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่มั้งครึ่งโลป่ะแรงจริงๆดูดิ โอ้โหใช่ครับไอ้ผมประมาณครึ่งโลครับ โอ้แรงจริงๆแรงครับแรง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  ตักหน่อยครับตักหน่อย นี่ครับนี่ครับไอ้ผมนะไอ้ผมโอ้โห ครึ่งโลได้ครึ่งโลได้โอ้ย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 อ้าวมา ครึ่งโลครับตัวนี้ โอ้โหแรงครับแรง โอ้โหใช้ได้เลยครับ นี่ครับใหญ่ครับครึ่งโลครับตัวนี้ ปึกเลยนี่ครับใหญ่กว่ามือเลยครับ แล้วเธอก็มา หาผม <laughs> หาผมครับมาแล้วครับ เล็กๆครับแบบนี้โดนครับโดนครับโดนครับยังไงก็โดนโดนโดนปลาอะไรโอ้โหเจมังอีกแล้ว โอ้โหเจมังครับเจมัง นี่ฮะเจมังเจมังเจมังตัวสวยครับตัวนี้ตัวสวย ไม่ใหญ่มากแต่ก็สวยอยู่ นี่ครับ เจมัง เฮ้ยโอ้โหเอาไปปล่อยแล้วครับลงน้ำไปเลย โชคดีรอดไปครับโอ้โห ถอนแล้วครับโดนครับถอนครับถอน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 ปลาอะไร ถอนครับถอนโอ้โหเจมังอีกแล้วเจมังถอนครับนี่ครับนี่ครับโอ้ มาแล้วมาแล้วตัวไม่ใหญ่ครับ เจมัง <laughs> เจมังถอนครับเจมัง โดนครับโดนโดนครับโดนครับปลาอะไร โอ้เอาที่เผยแล้วครับ ใสสวยครับใสสวย โอ้ย กำมังยักษ์ครับกำมังยักษ์กำมังยักษ์ โอ้ยกำมังยักษ์ครับกำมังยักษ์ กำมังยักษ์ก็มานะครับกำมังยักษ์โอ้ยเอา โอ้ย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  ใหญ่จริงครับตัวนี้ใหญ่จริง โอ้ยเอา โอ้ กำมังนี่ครึ่งโลแล้วครับ โดนเลยเต็มเต็ม กะมังยักษ์ นี่ครับโอ้โห อย่างใหญ่เลยครับนี่ครับไปมิดโอ้ยบัดเริ่มครับครึ่งโลได้ฮะตัวนี้ อย่างใหญ่เลย จึกไหมจึกไหม โอ้ไม่ทันแล้วครับเอาที โดนครับนี่โดนครับจึกนี่โดนครับโอ้โหมันกินเลยครับลงไปกินเลยกินเลยตัวสวยแล้วครับตัวสวยครับโอ้โหกำมังใหญ่ครับตัวนี้ โอ้โหใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ โอ้โหใสสวยครับใสสวย ใสสวยเลยใสสวยเลยใสสวยเลยโอ้โห อ๋อ ไม่ค่อยยอมเท่าไหร่ครับโอ้โหปลาน้ำใหม่ครับแรงครับนี่ครับ โอ้โหแรงครับปลาน้ำใหม่ ปลาน้ำใหม่ โอ้ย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 เดี๋ยวก็หักนะครับไม่จำครับ <laughs> ช่างมีไม่ตักนะครับ ช่างมีไม่ตักนะครับเดี๋ยวก็หัก <laughs> ไม่จำ นี่ครับอย่างใหญ่เลย ว่าเริ่มครับว่าเริ่ม ดอกนี้ก็ไม่โดน โอ้ย โอ้ยอีแปบครับอีแปบอีแปบ โอ้ยเอา นี่ครับอีแปบ แล้วเธอก็มา ปลาแฟบ <laughs> ไอ้ฮะ อีปงอีแปบอีเปียบอีแปบ นี่ครับ กินดะครับกินทุกป่า เติมหน่อยครับเติมหน่อย โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โอ้ยกำมังครับกำมัง กำมัง ท้องฟ้าสดใสนะครับ ไม่รู้ว่า ช่วงเที่ยงไปแล้ว จะมีฝนไหมนะครับถ้าไม่มีก็บันเทิงแล้วครับ แล้วเธอก็มานะครับเริ่มมานะครับผักตบนะครับผักตบเดินทางแล้ว ผักตบเดินทางแล้ว น้ำขยับ ยี่สกใหญ่จะมาไหมมาดูกัน น้ำขยับยี่สกใหญ่จะมาไหมมาดูกันมาดูกัน ไปก็ไปแล้วไปแล้วโอ้โหนึกว่าได้แล้วสะดุดหน่อยๆแต่ไม่โดน ยี่สกมาไหมยี่สกมาไหม โดนแล้วครับมาวิ่งหลายทีแล้วปลาอะไรปลาอะไรโอ้โหขยงครับขยงใหญ่ตัวที่สองครับมา โอ้โหไซส์สวยจริงครับขยงนี่ครับ สามตัวก็ผัดเผ็ดได้แล้วโอ้โหใหญ่จริงครับตัวนี้ เนี่ยโอ้ย ทุกตัวนะครับขยงสุดยอดเลย อยากให้ดูนะครับแต่ละตัวนะครับนี่ครับ โอ้ยดูครับ ถ้าได้สักสามตัวนี่อันนี้สองนะครับ ได้อีกสักตัวก็ผัดเผ็ดได้แล้วครับโอ้ย ใหญ่จริงๆ โดนครับขยงเบาโอ้ยเป็นปลาหมอครับเอาเลย <laughs> แล้วเธอก็มา ช้างเหยียบ ช้างเหยียบครับช้างเหยียบโอ้ยช้างเหยียบมาอีกแล้ว เจอไหมเจอไหมเจอ โดนครับนี่ไม่เหลือครับกดครับกดครับวิ่งแล้ววิ่งแล้วปลาอะไรปลาอะไรโอ้ยกระมังน้อยนี่เอง นี่ครับนี่ครับ โดนทุกเม็ดโดนทุกเม็ด สวยงาม โดนครับแบบนี้โดนครับลากวิ่งครับลากวิ่งครับเปิดเปิดเปิดโอ้โหไทยสวยครับโอ้โหหางแดงตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ตัวใหญ่เลยครับโอ้โหหางแดงใหญ่ครับ โอ้โหตะเพียนหางแดงอย่างใหญ่เลยตัวนี้ ใช้ได้ใช้ได้โอ้โหหางแดงใหญ่หางแดงใหญ่โอ้โห ไสสวยครับไสสวย โอ้โหหางแดงใหญ่ สีสันสดใสครับตัวนี้ โอ้ยดีครับ งามๆเลยหางแดงใหญ่ๆครับโอ้โหสวยเลยครับตัวนี้ สวยงามสวยงาม ตะเพียนหางแดงครับของแท้เลย ไปแล้วครับโดนแล้วครับปลาแปบแน่ครับตัวนี้โอ้โหแปบยักษ์ครับมาดูแปบยักษ์กันครับเพิ่งเคยเห็นครับโอ้โหโอ้โห แปบยักษ์ครับตัวนี้แปบยักษ์เลยแปบยักษ์แปบยักษ์แปบยักษ์ดูนะครับดิ้นครับ ดิ้นก็ยังก็สวายครับมันเป็นแปบยักษ์โอ้โหเอา โอ้โห โอ้โหเพิ่งเคยเห็นครับเพิ่งเคยเห็นเดี๋ยวดูกันครับ โอ้โหโอ้โหแปบยักษ์แปบยักษ์โอ้โหยักษ์จริงๆเอา โอ้โหมันยักษ์จริงครับตัวนี้เอา เพิ่งเคยเห็นครับใหญ่ขนาดนี้เชียวเหรอ ตัวเดียวเสียวสุดซอยครับแบบนี้ โอ้ยเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด หลุดกระช่างมันครับดูครับนี่ครับ โอ้โหแปบเลยใหญ่ขนาดนี้ โอ้ยแปบยักษ์แปบยักษ์ โอ้โหปลาแปบ ใหญ่กว่า4 นิ้วครับนี่ครับปลาแปบโอ้ยดูครับโอ้ยปลาแปบแปบอะไรขนาดนี้ นี่ครับนี่ครับดู โอ้โห แปบอะไรใหญ่จริงๆ โอ้โห4-3 ขีดมั้งครับ โอ้ ไอ้แปบ โดนแล้วครับโดนแล้วครับไม่โดนไหลที่ปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไรวิ่งโอ้โหหางแดงมาอีกแล้วหางแดงโฉบครับหางแดงครับหางแดง นี่ครับโอ้ยหางแดงครับตัวไม่ใหญ่มากนะครับ หางแดงสวยๆเลย นี่ครับนี่ครับโอ้โห เอ้ยปลาอะไร มีแต่มังหรือไง มีแต่มังหรือไงมีแต่มังหรือไงปลาอะไรอ่ะมังอีกแล้วโอ้โหเอา มังกับมังครับ ปลามัง โอ้มังอย่างเดียวเลยครับชั่วโมงนี้เอา ยี่สกมาแล้วมั้งกินช้าๆเนี่ยยี่สกมายังช้าๆเนี่ยมายังมายังโอ้โหกระมังใหญ่ครับกระมังใหญ่นี่ครับโอ้โหโอ้โหตัวใหญ่ครับ ถึงว่าแล้วกินช้าๆโอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่ ไปสวยเลยครับตรงนี้ กระมังใหญ่ครับกระมังใหญ่ถือว่าใหญ่ครับตัวนี้โอ้โห กินช้าๆลงนะครับนี่ครับ โอ้โห บัลเริ่มครับนี่ครับถือว่าใหญ่เลย โอ้โห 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 โอ้โหดูครับ ดู โอ้ย ปลารวมครับปลารวมอุ้ย โอ้โห โอ้ย โอ้ จะจ้าครับจะจ้าเลย โอ้ยปลารวมครับโอเค มาถึงตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วครับ จะ3 โมงครับเหลืออีกไม่ถึง5 นาทีครับเดี๋ยวปิดคลิปเสร็จก็จะเก็บของเลยครับ สรุปผลงานวันนี้ปลาเข้ากินดีกินจะจัดเลยช่วงนี้กินจัดมากนะครับโดยเฉพาะปลากระมังนะครับ วันนี้ก็ได้กาดำใหญ่มาตัวนะครับ เกือบ2 โลหรือ2 โลพอดีนะไม่น่าเกินนะครับ แต่แรงจริงๆเลยนะครับ ก่อนหน้านั้นก็ ลังไว้นะขาดไปตัวนึงครับยังไม่ได้เปิดกล้องไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ สรุปผลงานวันนี้จัดหนักนะมีแขนอักเสบเลย กินดีมากๆขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ สวัสดีครับ